แคนดี้ตอกกลับซาร่าเป็นพนักงานออฟฟิศแย่ตรงไหน สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับ กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามอง หลังจากที่ซาร่าคาซิงกินีได้ไปเปิดใจในรายการโหนกระแส พูดถึงสาเหตุที่ไม่ยอมให้ไมค์พิรัชต์ได้มีสิทธิ์ปกครองบุตรร่วมกัน เนื่องจากอีกฝ่ายจะขอลดคุณภาพชีวิตของบุตรลงในสถานการณ์ที่ผ่านมาจนเกิดความไม่ตรงกันของทั้งสองฝ่าย แถมเคยถูกไล่ออกจากคอนโด สุดท้ายหอบบุตรกลับไปอยู่ภูเก็ตบ้านเกิด ต่อมาทางด้านไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ซึ่งหลังจากที่ไมค์ตัดสินใจยื่นฟ้องอดีตคนรักซาร่าคาซิงกินี เพื่อขอสิทธิ์ดูแลน้องแม็กเวลบุตรชายในฐานะผู้ปกครองร่วมกัน ต่อมาหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในรายการโหนกระแสวันที่ 17 กันยายน ในฐานะผู้ดำเนินรายการได้เชิญไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุล เปิดใจปมสุดอัดอั้น ยื่นร้องศาลขอเป็นพ่อน้องแม็กเวล แต่ซาร่าคาซิงกินีผู้เป็นแม่ ยื่นคัดค้าน โดยระหว่างสัมภาษณ์ไมค์พิรัชต์มีสีหน้าไม่สบายใจอย่างมาก และช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ หนุ่มกรรชัย ถึงกับประกาศกลางรายการว่าไม่เคยพูดที่ไหน ตัวเองก็เป็นหนึ่งในบุตรที่พ่อไม่จดรับเป็นบุตรตั้งแต่เกิด พ่อมีภรรยา2 คน เกิดปัญหาพินัยกรรม สุดท้ายตัวเองต้องไปขึ้นศาล ศาลถามพ่อเซ็นรับรองหรือเปล่า เป็นเรื่องที่มีปัญหามาก ตนเป็นคนหนึ่งในนั้น ตนเข้าใจมาก ไม่เห็นด้วยที่ซาร่าจะคัดค้านไม่ให้แม็กเวลมีพ่อ เพราะถ้าไมค์ไปแต่งงานมีบุตร แม็กเวลจะกลายเป็นบุตรนอกสมรส และหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ซักถามอย่างตรงไปตรงมาเกือบทุกประเด็น และหนึ่งในใจความสำคัญที่ไมค์ได้พูดในรายการถึง 6 คำขอจากซาร่าถึงไมค์โดยทางทนายเจมส์ได้บอกว่าซาร่าขอให้ไมค์ทำ 6 ข้อ 1. ขอให้ชำระค่าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติภูเก็ต และขอให้จ่ายต่อไปในอนาคตจนจบปริญญาเอก 2. ขอให้จ่ายค่าคนขับรถและพี่เลี้ยงจนกว่าบุตรจะช่วยเหลือตัวเองได้ 3. ขอให้จาก 30,000 บาทเป็น 50,000 บาท จนกว่าบุตรจะมีรายได้เพียงพอ หาเลี้ยงตัวเองได้ไม่ใช่บรรลุนิติภาวะ 4. ขอให้ซื้อคอนโดหรือบ้านที่กทม.ให้บุตร 5. ห้ามนำบุตรไปหารายได้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง 6. หากนำบุตรไปหารายได้ ถือเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้คัดค้านอย่างร้ายแรง ผู้คัดค้านมีสิทธิ์กีดกั้นไม่ให้บุตรไปกับผู้ร้องจนกว่าผู้ร้องจะสำนึกผิด และล่าสุดทางด้านแคนดี้รากแก่น นักร้องสาวก็ไม่พลาดเกาะติดประเด็นดราม่า โดยเธอได้โพสต์ภาพข้อความหนึ่งของซาร่าคาซิงกินี ที่ว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อสังคม ซื้ออนาคตให้บุตร ไม่ใช่โตมาลูกเป็นพนักงานออฟฟิศได้เงินเดือน 15,000 บาท พร้อมแคปชั่นว่าบอกตรงๆ แม่ดี้ก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศนะ เงินเดือนเริ่มต้น 13,000 บาท ทุกวันนี้มีชีวิตดีสังคมดี มีความสุข ไม่เห็นจะแย่ตรงไหน เซฟพนักงานออฟฟิศ ซึ่งต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์อย่างหนักอาทิเช่น ร้อนแรงมากแม่ประเด็นนี้ไม่เคยรู้สึกยุ่งเรื่องไหนเลย แต่เรื่องนี้รู้สึกการสื่อสารพังมาก ต้องปรับตั้งต้นที่ความคิดสติ ถ้าเธอคิดแบบนี้เธอต้องเอาลูกมาให้ไหมค่ะ เพราะฐานะทางบ้านไหมไม่ทำให้ลูกเธอต้องเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างแน่นอน กิจการที่บ้านไม้มีตั้งหลายอย่าง กิจการของปู่ก็เครื่องหนังส่งออกนอก แต่ถ้าลูกเธออยู่กับเธอ ลูกเธออาจจะต้องเป็นพนักงานออฟฟิศเงินเดือน 15,000 เพราะ 6 ปีที่ผ่านมา ถ้าเธอไม่มีไม้คอยส่งเสียเธอ คงไม่มีปัญญาส่งลูกเรียนโรงเรียนปีละ 700,000 แน่นอน สงสารน้องไม้ที่สุด นอกจากนี้สาวแคนดี้ยังเอาข้อความของหนุ่มกรรชัยที่ทวิตเตอร์ถึงไมค์พิรัชต์พร้อมทั้งแคปชั่นว่า ขอเอาคำพูดพี่หนุ่มมาส่งกำลังใจให้ไมค์ในเช้านี้ค่ะ คุณคือคุณพ่อในฝันของใครหลายๆคน และตอนนี้คุณคือ หลัวในฝันของอีกหลายๆคนด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ